สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการอปมชคุยข่าว เป็นรายการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมความเชื่อมั่นในนโยบายภาครัฐ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดมุกดาหาร ระบบ FM ความถี่ 99.25 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยสมจิตพุ่มแก้วน้องบี อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน หรือว่าอปมช มื้อนี้มีเรื่องเล่าข่าวสารหลากหลายประเด็น มาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังผ่านทางรายการนี้ รายการนี้ออกอากาศทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฮอด 11 โมงเนาะค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะมื้อนี้ก็มีข่าวสารมาฝากคุณผู้ฟังกันคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมาฟังข่าวแรกกันเลยเนาะจ้ะครม.เห็นชอบโครงการสลากการกุศลเนาะค่ะเพื่อสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและก็พัฒนาประเทศจำนวน7โครงการเนาะค่ะวงเงินกว่า 5.3 พันล้านบาทเลยเนาะค่ะ เมื่อวันที่29เมษายน2568เนาะค่ะคณะรัฐมนตรีเพิ่นก็มีมติเห็นชอบโครงการสลากการกุศล ตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยให้ยกเลิกโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรม ต่อต้านการทุจริตแห่งประเทศไทย วงเงิน250ล้านบาทและก็เห็นชอบให้มีการออกสลากการกุศล เพื่อสนับสนุน โครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและก็พัฒนาประเทศเนาะค่ะจำนวน7โครงการวงเงิน 5,308.14 ล้านบาทเนาะค่ะ โดยสิส่งเยาวชนตัวแทนจาก878อำเภอทั่วประเทศ และก็จากกรุงเทพมหานคร50เขต จำนวนบ่น้อยกว่า928คนเลยทีเดียวเนาะค่ะในระดับการศึกษาต่างๆเนาะค่ะไปศึกษาและก็ฝึกอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีระยะสั้นในต่างประเทศเพื่อมายกระดับทักษะดิจิทัลเนาะค่ะและก็การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยเปิดโอกาสให้ผู้มีคุณสมบัติ เหมาะสมได้รับทุนอย่างเท่าเทียมเนาะค่ะ สำหรับรายละเอียดและก็เนื้อหาก็คือเมื่อวันที่29เมษายน2568เนาะจ้ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพิ่นกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการนอกสถานที่เนาะค่ะกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน2เนาะค่ะนครพนมมุกดาหารและก็สกลนคร ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่นเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเนาะค่ะ เสนอให้มีการออกสลากการกุศลเพื่อสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและก็พัฒนาประเทศเนาะค่ะ ในรอบแรกเนาะค่ะจำนวน7โครงการวงเงิน 5,308.14 ล้านบาท ประกอบด้วย 1โครงการสำหรับทุนการศึกษาและก็ฝึกอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีระยะสั้นในต่างประเทศเนาะค่ะ โดยจะส่งเยาวชน ซึ่งเป็นตัวแทนเนาะค่ะจาก 878 อำเภอทั่วประเทศ และก็จากกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต โครงการที่ 2 ก็คือโครงการสำหรับทุนการศึกษา ปวส จำนวน 60 ทุน และการระดับปริญญาตรีในต่างประเทศจำนวน 140 ทุน รวมกว่า 200 ทุนเลยทีเดียวเนาะค่ะ มาโครงการที่ 3 ก็คือโครงการสำหรับทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีณสหรัฐอเมริกาจำนวน 60 ทุน ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเนาะจ้ะ ค่ะ โครงการที่ 4สำหรับทุนการศึกษาปริญญาตรีณ สหราชอาณาจักรจำนวน 50 ทุน ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี โดยแบ่งเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 25 ทุนเนาะจ้ะ อันนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือใน 4 สาขาวิชาเนาะค่ะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และก็ คณิตศาสตร์ค่ะ โครงการที่5สำหรับทุนการศึกษาระดับปวสเนาะค่ะ และก็ระดับปริญญาตรี อันนี้อยู่ณ ออสเตรเลียเนาะค่ะ โดยขอรับทุนสนับสนุนการศึกษาจากปวสจำนวน 60 ทุน และก็ระดับปริญญาตรีจำนวน 30 ทุน รวมทั้งเบิด 90 ทุนค่ะ โครงการที่ 6 ก็คือโครงการสำหรับทุนการศึกษาปริญญาตรีในประเทศจำนวน 2,200 คนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี โดยแบ่งเป็น 6 รุ่น รุ่นละ 1,100 คน ตัวนี้ผู้รับทุนรัฐบาลจากโครงการสลากจำนวน 700 คนและก็ผู้รับทุนรัฐบาลจากโครงการสลาก และก็บางส่วนจากทุนสถาบันอุดมการศึกษาเนาะค่ะ เป็นค่าเล่าเรียนตามระเบียบของสถาบันการศึกษาจำนวน 400 คน และก็มาถึงโครงการที่ 7 ค่ะ โครงการสุดท้ายก็คือ โครงการสำหรับทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และก็ปวส ในประเทศจำนวน 4,800 คน ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเนาะค่ะ โดยแบ่งเป็น 4 รุ่น รุ่นละ 1,200 คนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าว เกี่ยวกับรัฐมนตรีเพิ่นให้โอกาสเด็กน้อยเนาะจ้ะ น้องๆ รุ่นใหม่นี่เพิ่นก็มีโอกาสหลายเนาะค่ะ ที่สิมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาเนาะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นประเด็นข่าวในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ประเด็นข่าวในพื้นที่มุกดาหารตอนนี้ก็เป็นข่าวฮอตฮิตกันเลยเนาะจ้ะ เกี่ยวกับโรคแอนแทรกเนาะค่ะ เคยได้ยินไป บ้านเฮานี่ ตอนนี้มีการแพร่ระบาดเนาะค่ะ ก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ เพิ่นออกประกาศให้ประชาชนงดกินเนื้อวัว เนื้อควาย และก็แพะแกะดิบเนาะค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคแอนแทรกซ์เพิ่นว่าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เนาะค่ะ กลุ่มภารกิจสื่อสารความเสี่ยงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะคะ เพิ่นได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ ประชาชนในจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ งดกินเนื้อวัวควายแล้วก็แพะแกะดิบ เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากโรคแอนแทรก เพราะว่าเป็นแล้วอาจถึงตายได้เด้อุ้ยเป็นตาย้าน โดยสืบเนื่องจากวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมามีประชาชนในตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาล ได้สัมผัสแล้วก็พากันกินเนื้องัวดิบเนาะค่ะ ต่อมาได้ป่วยเป็นไข้แล้วก็มีตุ่มบริเวณผิวหนัง แล้วก็ได้ นำตัวส่งโรงพยาบาลดอนตาลเนาะค่ะ ทางโรงพยาบาลดอนตาลเห็นว่าคนป่วยมีอาการหนักก็เลยส่งต่อมาโรงพยาบาลมุกดาหาร แล้วก็ได้เสียชีวิตในช่วงบ่ายวันที่ 30 เมษายน 2568 เนาะค่ะ โดยแพทย์เพิ่นตรวจพบผู้ป่วยเป็นโรคติดเชื้อแอนแทรกซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียและก็ติดต่อจากสัตว์สู่คนเนาะค่ะ มีพาหะนำโรคจากวัวควายแพะแกะ โดยผู้ป่วยรายดังกล่าวเพิ่นเสียชีวิตเป็นรายแรกของจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็เฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงโรคแอนแทรกเนาะค่ะ โดยนายแพทย์ณรงค์จันทร์แก้วเนาะค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นยืนยันขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคแอนแทรก1คนแล้วก็เบื้องต้น ก็มีการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงเนาะค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่กินเนื้องัวร่วมกับผู้ติดเชื้อแล้ว แล้วก็มีการให้ยา รับไปกินแล้วอยู่บ้านเนาะค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคทั่วไปเนาะค่ะ โดย บ่มีการกักบริเวณกลุ่มเสี่ยงเนาะค่ะ เนื่องจากโรคนี้บ่สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้เนาะ แต่สิเกิดจากสัตว์สู่คนเท่านั้น ส่วนทางด้านในอำเภอดอนตาลเนาะค่ะ เพิ่นได้ประกาศ ตามมาตรการควบคุมโรคเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 โดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายโคกระบือ และก็แพะแกะเนาะค่ะ เข้าออกพื้นที่อำเภอดอนตาล มีนำกันอยู่ 4 จุดเนาะค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ จุดแรกก็คือจุดตรวจบ้านป่าพะยอมเนาะค่ะ จุดที่ 2 คือจุดบ้านนาห้วยกอก จุดที่ 3 จุดตรวจบ้านผู้วง และก็จุดที่ 4 คือจุดตรวจหน้าสถานีตำรวจ ภูธรป่าไร่เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็น 4 จุดที่เพิ่น ป้องกันการพา ลักลอบเอาเคลื่อนย้ายงัวควายออกนอกพื้นที่เนาะค่ะ ทางด้านนายแพทย์ณรงค์จันทร์แก้วเนาะค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ยังได้แจ้งเตือนประชาชนค่ะ สังเกตอาการ หากมีอาการจังซี่เนาะค่ะ คือ มีไข้ไอหายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าเอิก ผิวหนังมีตุ่มหนองแล้วก็แตกออกเป็นแผล ยกขอบตรงกลางบุ๋ม มีสีดำ มีอาการทางระบบทางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียน อุจจาระร่วง หรือว่าถ่ายเป็นสีดำ หากประชาชนมีประวัติสัมผัสสัตว์ป่วยเนาะค่ะ หรือรับประทานเนื้อสัตว์ป่วย แล้วก็มีอาการข้างต้นเนาะจ้ะ ให้ฟ้าวไปรับการคัดกรองที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยทันทีเนาะค่ะ หากช้าเนาะอาจสิเสียชีวิตได้นะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดฝากพี่น้องเนาะค่ะ ให้ระมัดระวังให้ดูแลเจ้าของอย่ากินดิบค่ะ ฟังข่าวจากหน่วยงานรัฐเนาะค่ะ หรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่เพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าฟังข่าวจากเสียงตามสายจากพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะ ต้องซอยกันค่ะ เฝ้าระวังระมัดระวัง เห็นสัตว์ล้มป่วยก็อย่าเอามาฆ่าสู่กันกินจั่งซี้นะคะ คันมีอาการก็ให้ฟ้าวไปหาหมอค่ะ ต้องดูแลเจ้าของค่ะ เป็นหูเป็นตาซอยกันเนาะค่ะ ช่วงนี้กำลังแบบมีโรคระบาดเนาะ เราต้องดูแลนำกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ดังในตอนนี้เลยเนาะค่ะ โรคแอนแทรกที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ กับด้วยความห่วงใยจากทางรายการอปมช.คุยข่าวเนาะค่ะ ก็ให้คุณผู้ฟังดูแลเจ้าของค่ะ อย่ากินเนื้อดิบช่วงนี้เนาะ ก็หยุดไว้ซะก่อน แต่ที่จริงแล้วเราก็ต้องกินสุกๆไว้ซะก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพร่างกายค่ะ ค่ะ ก็พักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการกันก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่2กับรายการอปมช.คุยข่าวกันต่อ ยังมีข่าวสารมาฝากคุณผู้ฟังคือเก่าค่ะ ปะพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจักหน่อยจ้า
การสำรวจข้อมูลครั้งใหญ่ในรอบ 15 ปีกับโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พศ 2568 การเก็บข้อมูลรูปแบบ Digital Census ครั้งแรกของประเทศไทย เพื่อรวบรวมข้อมูลประชากรและนำไปใช้จัดสรรทรัพยากร สร้างโอกาสและสวัสดิการของประชาชนที่ดีขึ้น ร่วมใจให้ข้อมูลได้ทางออนไลน์ที่เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ www.nso.go.th หรือแอปและเว็บไซต์ทางรัฐ ตั้งแต่ 1-20 เมษายน 2568 และพบคุณมาดีลงพื้นที่เก็บข้อมูลทั่วประเทศ ตั้งแต่ 21 เมษายน ถึง 19 มิถุนายน 2568 ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย และนำไปใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ เพราะทุกคนสำคัญ ทุกข้อมูลมีความหมาย ร่วมสร้างอนาคตไทยให้ดีขึ้น Everyone counts, everyone matters.
เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต อันตรายถึงชีวิต คนไทยทุกคนใช้สิทธิเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเข้ารักษาโรงพยาบาลใกล้ที่สุดได้ทันที ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ตามนโยบายรัฐบาลให้ความคุ้มครอง สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง
เตรียมพร้อมอีกครั้ง รวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใด ได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน และหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา เตรียมบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นใดของราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตเป็นต้น ตรวจสอบสิทธิ์รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ เข้าคูหากากบาท บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้ไม่เกิน 6 หมายเลข บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี กากบาทเลือกได้เพียงหมายเลขเดียว ก่อนที่จะกากบาท ดูบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใด เพื่อป้องกันบัตรเสีย สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
อีหลาอีหลาป้าสิรวยแล้วเด้เบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งกดลิงก์ก็ได้เงินเป็นแสนๆเลย
มันแม่นบ่ล่ะคุณป้าบ่แม่นดอกกลหลอกลวงมิจฉาชีพเด้คุณป้า
สิมิดได้จั่งใดเบิ่งติล่ะเพิ่นโชว์ให้เห็นเลยว่าเงินเข้าบัญชีรัวๆ
คุณป้าขาอีหลาได้ยินตำรวจไซเบอร์เพิ่นประกาศเตือนภัยมิจฉาชีพหลอกกดลิงก์ทางออนไลน์เบิ่งง่ายๆก็คือลิงก์ที่มิจฉาชีพส่งมามักสิสะกดชื่อผิดหรือมีข้อความแปลกๆท้ายลิงก์ห้ามกดลิงก์ที่ส่งเข้ามาใน SMS ถ้าสงสัยให้ติดต่อที่บริษัทที่ส่ง SMS ตรวจสอบว่ามีการส่ง SMS มาบ่อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลเกี่ยวกับการเงินในเว็บไซต์ที่บ่น่าเชื่อถือเด้อค่ะ
ตำพ่อ ส่งให้ป้ามื้อละ10รอบ กดเข้าไปเบิดโตคักๆตัวนี้
เงินทองที่ได้มาง่ายๆบ่มีอยู่จริงเด้คุณป้า อย่าไปหลงเชื่อจะได้บ่เบิดโตเพราะมิจฉาชีพ อย่าลืมเด้อคุณป้าบ่กดลิงก์บ่เชื่อบ่รีบบ่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ คุณเจ้าหน้าที่ขอสอบถามแหน่ค่ะสิทธิประโยชน์ในภารกิจกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะจ้าเกษตรกรอย่างฉันจะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้จั่งใดน้อ
อ๋อ ก็ต้องเป็นเกษตรกรที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมร่วมกัน ร่วมกลุ่มกันบ่น้อยกว่า 50 คน นอกจากนี้แล้ว พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ต้องบ่มีลักษณะต้องห้าม เช่นบ่เป็นข้าราชการ พนักงานองค์กรของรัฐบ่เป็นหุ้นส่วนหรือผู้จัดการห้างหุ้นส่วน บริษัท เป็นตัวแทนองค์กรเกษตรกรดำเนินการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ต่อสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัด โดยองค์กรที่ผ่านการขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูมีสิทธิ์ยื่นเสนอแผนโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร และสมาชิกองค์กรเกษตรกรที่ประสบปัญหาหนี้สิน มีสิทธิ์ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน
อุ้ยเลิศค่ะเลิศหนี้แฮ่งหลายอยู่ มีคนซอยแก้ไขปัญหาให้แล้ว
ยินดีครับติดต่อเฮาบ่เสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ หรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่ 042614724 หรือ 080 067 3319 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดมุกดาหาร ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร ชั้น 3หยุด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 เผาไร่อ้อยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยบ่เผาบ่ได้ดอก มันตัดอ้อยยาก ลูกจ้างตัดอ้อยเขาก็บ่อยากมาตัดให้เขาว่ามันคันมันคาย
มันก็แม่นอยู่ แต่เจ้าฮู้บ่ว่าการเผาไร่อ้อยน่ะมันอันตรายแฮงเด้บ่ว่าไฟสิลามไปไหม้ทรัพย์สินต่างๆเทิงของเจ้าของหรือว่าของผู้อื่นได้ที่สำคัญการเผาไร่อ้อยหรือว่าการเผาอีหยังก็ตามแต่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือฝุ่น PM 2.5 ซึ่งผู้ใดได้สัมผัสหรือสูดดมฝุ่นแบบนี้เข้าไปในระยะยาวๆก็สิก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจขาดเลือดและก็โรคอื่นๆอีกสารพัด
ปาดคือเป็นตาย้านแท้ต่อไปนี้ข้อยสิเลิกเผาไร่อ้อย หรือวัตถุอื่นๆ ในที่โล่งแจ้งเด็ดขาด
ดีแล้วดีแล้วคันฮู้แล้วก็อย่าหาทำอีกเด้อ
ค่ะ หลังจากพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันแล้วนะจ๊ะก็มาฟังเรื่องราวข่าวสารกันต่อเลยจ้ะจังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วก็กรมโยธาธิการและผังเมือง เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชนริมโขงและก็ริมแม่น้ำโขงเนาะจ้ะเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 เนาะจ้ะณห้องประชุมกระดุมเงินกระดุมทองโรงแรมมุกดาหารแกรนด์โฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มีการจัดประชุมชี้แจงและการประชาสัมพันธ์โครงการครั้งที่ 2สำหรับการจ้างออกแบบงานก่อสร้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่ ริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะ โดยมีนายทวีศักดิ์สุริยะสิงห์เนาะค่ะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธี เปิดการประชุมพร้อมด้วยหน่วยงานราชการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนาะค่ะ การประชุมดังกล่าวเพิ่นจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ ได้รับรู้ข้อมูลโครงการและก็แนวการดำเนินงาน แนวคิดการพัฒนา รวมถึงผลการออกแบบเบื้องต้นเนาะค่ะ โดยมีเป้าหมายให้พื้นที่พัฒนาอย่างสมดุล ทางด้านเศรษฐกิจสังคม และก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พัฒนาเมือง กับพื้นที่ ฐานทรัพยากรธรรมชาติ สู่เศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างยั่งยืน โครงการนี้นะคะ อยู่ในภายใต้ความร่วมมือของกรมโยธาธิการและผังเมืองและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ซึ่งประกอบด้วยบริษัท เมกาเทคคอนซัลแทนส์จำกัด และก็บริษัท VSPS Engineering จำกัด ดำเนินการศึกษาในพื้นที่ครอบคลุม9จังหวัดนะคะและก็มีกำหนดระยะเวลาดำเนินงาน ศึกษา 540 มื้อ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 จนถึงสิงหาคม 2568 เนาะค่ะ ผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองเพิ่นก็ได้เชิญชวนประชาชนเนาะค่ะเพื่อเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติม เพื่อประโยชน์สูงสุดของโครงการโดยรายงานผลสรุป สิถูกนำไปพัฒนาออกแบบแล้วก็จัดทำงบประมาณอย่างเหมาะสมเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองเนาะค่ะ ค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ จังหวัดมุกดาหารจัดการประชุมคณะกรรมการ ร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ครั้งที่ 3/2568 เนาะค่ะ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 นายไกรเอี่ยมจุฬาเนาะค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐ และก็ภาคเอกชนเนาะค่ะ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหาร ณ ห้องประชุมแกงกระเบ้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและก็ภาคเอกชน เข้าร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการ ก็คือโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนม แล้วก็ท่าอากาศยานมุกดาหาร การปรับปรุงตลาดอินโดจีน แล้วก็โครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ บนถนนสายมห3019 รวมถึงเสนอรายงานประมาณการเศรษฐกิจประจำเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งพบว่าภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกมีแนวโน้มดีขึ้นเนาะค่ะ ขณะที่ภาคเกษตรชะลอโต จากผลกระทบของสภาพอากาศ และยังมีการจัดทำปฏิทินท่องเที่ยวของจังหวัดโดยเตรียมจัดงานบูชาพญา อนันตนาคราชในเดือนมิถุนายนนี้นำเนาะจ้ะ รองผู้ว่าราชการเพิ่นก็ย้ำว่าทุกโครงการมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และหากวางหลักฐานที่มั่นคงได้สินำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆเนาะค่ะ สนามบินก็สิมีทางรถไฟก็สิมีค่ะ มุกดาหารก็สิเจริญแล้วจั่งซี้เนาะ ต้องมาติดตามข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ ความคืบหน้าของโครงการ ทั้งทางรถไฟทั้งสนามบินเนาะค่ะ ของจังหวัดมุกดาหารเนาะ ค่ะ มารับฟังข่าวนี้กันต่อเลยจ้ะ อันนี้ข่าวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโรคคือกันเนาะ แต่ว่าเป็นโรคไข้มาลาเรียเนาะจ้ะ จังหวัดมุกดาหาร รับประกาศนียบัตรรับรองจังหวัดปลอดโรคไข้มาลาเรียประจำปี 2568 เนาะจ้ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และก็ นายแพทย์ณรงค์จันแก้วนะคะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร รับประกาศนียบัตรรับรองจังหวัดปลอดโรคไข้มาลาเรียประจำปี 2568 จากนายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโตเนาะค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์วันมาลาเรียโลกเนาะจ้ะประจำปี 2568 กิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นโดยกรมควบคุมโรคเนาะค่ะ กระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นการรณรงค์วันมาลาเรียโลกในแนวคิด ยุติมาลาเรียไปด้วยกันต่อยอดความมุ่งมั่นจุดพลังฝัน สร้างสรรค์สู่อนาคต ก็มีกิจกรรมการประกาศและก็มอบใบประกาศนียบัตรรับรองจังหวัดปลอดโรคไข้มาลาเรียเนาะจ้ะ ให้กับ2จังหวัดก็คือจังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ คือทั้ง2จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่บ่พบผู้ป่วยมาลาเรียในพื้นที่ติดต่อกันนานกว่า3ปีเลยทีเดียวเนาะจ้ะ และได้รับการประเมินจากคณะกรรมการรับรองจังหวัดปลอดโรคไข้มาลาเรียแห่งชาติเนาะค่ะ ณ โรงแรมริชมอนด์สไตลิส คอนเวนชั่น อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนาะค่ะ ค่ะ ข่าวต่อไปกันอีกเลยค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ค่ะ คุณผู้ฟังคะข่าวนี้ก็คือจังหวัดมุกดาหาร มีการประชุมพิจารณากลั่นกรองโครงการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2568 เนาะค่ะ เมื่อวันที่ 25 เมษายนเนาะจ้ะ 2568 ที่ผ่านมา นายไก่เอี่ยมจุฬาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานการประชุมพิจารณากลั่นกรองโครงการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริและก็หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568อยู่ห้องประชุมแก้วกินรีชั้น5ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะก็โดยมีนายอำเภอคำชะอีนายอำเภอดงหลวงแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมเนาะค่ะ ในปีงบประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นก็มีการนำเสนอทั้งเบิด4โครงการนะคะโครงการที่1ก็คือ โครงการฝึกอบรมการแปรรูปสมุนไพรบ้านเตอเปอหมู่ที่8ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีเนาะค่ะ โครงการที่2คือโครงการเพิ่มศักยภาพพัฒนาและก็ต่อยอด ผ้าทอย้อมมือสีธรรมชาติบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่9ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีค่ะโครงการที่3ก็ เป็นโครงการส่งเสริมอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดขอนขาวบ้านด่านช้างหมู่ที่10ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีเนาะค่ะ โครงการที่4โครงการฝึกอบรมการออกแบบลายผ้าและก็เทคนิคการ ทอฝ้าย อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะที่ประชุมเพิ่นก็มีมติให้ปรับปรุงรายละเอียดด้านกลุ่มเป้าหมายและก็ข้อมูลในโครงการ แปรรูปสมุนไพรและก็โครงการพัฒนาผ้าทอมือส่วนอีก2โครงการก็คือโครงการเพาะเห็ดกับโครงการอบรมการทอฝ้ายเนาะค่ะเพิ่นได้เห็นชอบแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็กล่าวว่าเนาะค่ะ โครงการเหล่านี้เป็นแนวทางในการสร้างโอกาสทางอาชีพเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็คาดหวังว่าสามารถ ขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆได้ต่อไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆของโครงการพระราชดำริเนาะค่ะ อีกข่าวนี้ก็เป็นข่าว เกี่ยวกับวันแรงงานเนาะค่ะที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 เนาะค่ะ เมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นจัดงานอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะนายนิกุลธนวรเมธรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 จัดขึ้นโดยสำนักงาน แรงงานจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะภายใต้แนวคิด แรงงานมุกดาหารร่วมใจแรงงานปลอดภัยสร้างไทยให้ยั่งยืน การจัดงานครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องและก็สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ใช้แรงงานในจังหวัดเนาะค่ะ แล้วก็ยังส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างนายจ้างและก็ลูกจ้างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนเผยแพร่ความรู้สิทธิแรงงานและก็ความปลอดภัยในการทำงานเนาะค่ะ ในงานนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือการเดินรณรงค์เพื่อประชาสัมพันธ์สิทธิผู้ใช้แรงงานการแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวทีเนาะค่ะแล้วก็มีการแข่งขันกีฬา มีแข่งวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อกันแล้วก็รวมทั้งกีฬาพื้นบ้านที่มีสีสันแล้วก็สร้างความสนุกสนานเนาะค่ะเช่น ชุดบาสเตะจุดโทษ วิ่งผลัดขวดน้ำแล้วก็กอบคนจน บรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากส่วนทุกภาคส่วนเลยค่ะ จากหน่วยงานรัฐหน่วยงานภาครัฐเอกชนเนาะค่ะ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักวันแรงงานที่ผ่านมาเนาะค่ะม่วนไปนำกันเลยจ้า <laughs> ก็มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วค่ะ คุณผู้ฟังค่ะจังหวัดมุกดาหาร ประชุมกรมการจังหวัดครั้งที่ 4/2568 พร้อมมอบโล่คนดีศรีมุกดาหารและก็รางวัลส้วมมาตรฐานเนาะจ้ะเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเนาะค่ะ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในการประชุมกรมการจังหวัดมุกดาหาร และก็หัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัดมุกดาหารครั้งที่ 4/2568 อยู่ห้องประชุมแก้วกินรีศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าสู่วาระการประชุมเนาะค่ะ เพิ่นก็มีพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีมุกดาหาร ประจำปี 2568 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็มีพิธีมอบป้ายส้วม HAS พร้อมเกียรติบัตร ให้แก่หน่วยงานที่ผ่านมาตรฐานสุขอนามัย จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารค่ะ ก่อนการประชุมครั้งนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ ภายในจังหวัดเนาะค่ะก็รายงานความคืบหน้าของโครงการสำคัญ และก็สรุปมติคณะรัฐมนตรีประจำเดือนเมษายน 2568 และก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำคัญในเดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ เวทีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีเนาะเป็นช่องทางสำคัญในการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดมุกดาหารให้มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนเนาะจ้ะค่ะรายการอปมชคุยข่าวมื้อนี้ก็มีข่าวสารมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้ฟังหลากหลายเลยค่ะ จนมาถึงช่วงท้ายของรายการนะคะก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการอปมชคุยข่าว ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ระบบ FM ความถี่ 99.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ 10 โมงเช้าฮอด 11 โมงสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ